นี่นะทุกคนตัวนี้ RX8 นะครับผมนี่ MASDA RX-8 หรือ RX-8 นะครับผม นี่ดูใกล้ๆนะผมตัวนี้เป็นสีทองนะล้อทองนะสีเหลืองสวยเลยนะครับผม สวยจริงนะคุณนะเห็นนะไม่ได้นะ ได้เลยอ่ะคือแบบ แต่งก็อย่างว่ามันเป็น แนวแบบว่ารถสปอร์ตญี่ปุ่นนะ สวยจริงคันนี้นะ นี่ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับผม อันนี้ก็สองคันนี้ก็จะดูแบบเรียบร้อยนะดูแบบว่า เรียบๆนะท่อเงียบๆนะหล่อเงียบนะ นี่300กะหลาดไลฟ์นะครับผมไปติดตามกันได้ครับผมที่เพจ Facebook นะครับผม นะแล้วพี่แชมป์ก็ทำช่องด้วยช่อง YouTube นะครับผม
แชมป์ก็มา
อะไรนะ
พี่แชมป์ก็มา
เอ้าเหรอพี่ ทำออกมาใช่ไหม
เห็นว่าจะมานะ
ได้ครับ ถ้ามานี่ <laughs> ได้สัมภาษณ์เลย เขาขับมาเองเหรอพี่
นะ
เขาขับมาเองเหรอครับ
ขับเอง
เขาขับมาเองใช่ไหมพี่
เขาจะเอาอีกคันหนึ่งมามั้งหรือไง
เอ้าเหรอได้ครับรอชมเลยนี่รอชมกันเลยนะครับผม เนี่ยถ้า แบบว่าคลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะเป็น EP หน้าแล้วกันนะ นี่นะสุดยอดเลยครับผม นี่แล้วก็ตากล้องถ่ายครับผมฝีมือเยี่ยม นี่อันนี้ พอมีกิมบอลนี่มันนิ่งเลยนะ ฮะแต่แบบว่า เดี๋ยว มันอาจจะเพี้ยนอาจจะยังไม่ชินนะครับผมในการเล่น สวยคือสวยมากเลยนะผม สวยทุกคนสวยสวยบอกเลยสวยมากเดี๋ยวพาดูใกล้ๆเดี๋ยวขอดู ด้านหน้าก่อนนะครับ สวยจริงนะ นี่ก็ นี่ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่เป็นโป่งนะไม่เป็นโป่งจะเป็นชุดแต่งอารมณ์เหมือนพวก wide body นะผมเป็น สเกิร์ตไปนะครับผมเป็นแบบว่า ออปชั่นเสริมแล้วกันเนาะ เนี่ยผมคอนโซลภายในก็ปกติเดิมๆนะผมด้วย สไตล์ของรถนะผม นี่อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงหลังคาร์บอนนะครับ300กะลาดไลฟ์นะผมไปติดตามนี่ฟังท่อฟังเสียงท่อนะ ท่อไทเทเนียม มันเงียบมากทุกคนคือ เงียบจริงอะครับ สปอยเลอร์เป็น น่าจะ pure carbon นะ ฮะ สวยจริงบอกเลยโคตรสวยอ่ะทุกคนแบบโอ้ยเห็นแล้วละลายตาละลายใจเหลือเกินนะผมกับเจ้า Mazda RX-8 นะครับผมจากแชมป์300กะลาดไลท์นะครับอ้าวกล้องไปไหนแล้วกล้อง นี่โอ้โหสุดยอด สวยจริงครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ โหดูภายในครับผม นะภายในก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ก็ คงความเดิมๆ เรียบหรูนะครับ
ปีออกนะอย่างเงี้ย
นี่นะสายซิ่งนะสายซิ่งเขาเรียกว่า Beat of Japan นะครับผม ซิ่งทะลุ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรคือ มันกลิ่นอายของความเป็นรถญี่ปุ่นอะ ใช่ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวส่วนตอนที่ พี่แชมป์มาเดี๋ยวเราไปตัดเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคถ้าเขามานะ จะได้ดูคลิปหน้าแต่ถ้าเขาไม่มาหรืออะไรอุบัติเหตุต่างๆก็ เป็นคลิปอื่นแล้วกันเนาะโอเคก็ใครที่ชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่ข่าวผลงานดีๆนะครับผมส่วน ลิงก์รายละเอียดนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะโอเคนะ ไปเลยทุกคน ตอนนี้ร้อนมากเลยบ๊ายบายสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน